ครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับผม อัปเดตนะครับผม บักข้าวเทปนะครับ บักข้าวเทป ข้าวแดงนะครับ ใหญ่เลยนะครับผม มื้อนี้มันจักเดือน 6 เดือน 7 เดือน กำลังเป็นบ่าว เนี่ย กำลังงามเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นบ่งามคือจั่งซี้ ขนยังเป็นขนบัวอยู่ ตอนนี้ขนบัวบ่มีแล้ว ขนเต็มเบิดเลย ผมเช็คเบิ่งแล้วนะครับผม เตะเบิ่งแล้วเทื่อหนึ่ง มีหักมีซักครับไก่ตัวนี้ แต่ว่ามันก็ปากไวว่ามันก๋อย แต่ว่ามันคือมีปักบ่าวะ ผมก็บ่ฮู้คือกัน หรือมันเป็นไก่ใหม่บ่ มีปักบ่า เตะเทื่อแรกบ่ แต่ว่าพ่อม้าแม่ม้าเลยครับ แต่ว่าอยากกัดบ่านำนะ เป็นได งามบ่พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องนะครับผม เดี๋ยวสิมาอัปเดตถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ตัวนี้ผมบ่ปล่อยเด้อครับผม เห็นหลายคนคอมเมนต์อยู่ครับ ผมบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้ขอเบิ่งเช็คอีกจักเทื่อนะครับผม ผมจั่งสิปล่อยนะครับ ถ้าของบ่ดีผมบ่อยากให้ปานใดนะ ให้ผมเช็คอีกจักเทื่อเบิ่งก่อน ตัวนี้ก็เก่งอยู่ครับ แต่ว่ามันอยากมีลูกปักบ่านะครับ เป็นพม่านะครับ พม่าตีหน้าคางนะครับ หรือมันเป็นนำเตะเทื่อแรกบ่ มันเลยกัดบ่าเขานะ แต่ว่าลูกดูดหน้าคางกันมีอยู่ คมเลยแหละ เดี๋ยวถ่ายทางนี้ เป็นได งามบ่พี่น้อง ข้าวเทพนะครับ ข้าวแดงอะนะ ที่ผมถ่ายลงคลิปตั้งแต่โดนๆ ประมาณได้เดือนหนึ่งอะ ประมาณได้เดือนกว่านี่แหละ ที่ผมถ่ายลง พี่น้องน่าสิจำได้อยู่ครับ นี่นะครับ แดดออกปั๊บนี่ผมเอาไก่มาตากแดดแล้วครับ เป็นหยังคือต้องเอามาตากแดดวะติ ซ่อยให้มันอบอุ่นในร่างกายนะครับ ไก่ตากแดดนี่มันสิได้แคลเซียมนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ที่ถ้าได้ตากแดดเด้ เบิ่งจากสี่ขนนี่เบิ่งติล่ะ สมบูรณ์ทุกตัวครับ โอเคครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำนี้เด้อครับผม เขาน้อย